ครับวันนี้จะมาปลูกต้นเสือภูเขานะครับ นี่ครับเสือภูเขาไปมันก็ สวยดีนะครับ เป็นประมาณนี้ครับ มีเหมือน ขีดตรงนี้ตรงกลางนะครับ ตรงนี้ก็เป็น กล้วยไม้ดินอย่างหนึ่งนะครับ ก็ปลูกที่ว่าใบไม้ผุนะครับ แต่อย่าให้น้ำขังครับเดี๋ยวใส่หินภูเขาไฟไปด้วยเนี่ยครับ เดี๋ยวปลูกกันครับ นี่ครับต้นเสือภูเขาครับ ดินที่ใช้ปลูกก็ เอาใบก้ามปูหมักนะครับ1 ส่วนนะครับ ใบก้ามปูนี่คือผม เอาใบปูเปล่าๆนะครับ แล้วก็ใส่ถุงทิ้งไว้ประมาณปีกว่าแล้วครับตัวนี้นะครับ ถ้าใครจะใช้ก็ให้มันเกินปีไปครับหรือว่าใช้ไม่มีก็ เอาพีทมอสก็ได้ครับ แล้วก็หินภูเขาไฟ1 ส่วนนะครับ อย่างละส่วนนะครับแต่พอดีผมมีเนี่ยครับ หินภูเขาไฟมันเบอร์เล็กครับ ก็เลยเอาเม็ด popper นะครับเม็ด popper ใหญ่เล็กใส่ไปด้วยสักครึ่งส่วนนะครับรวมจะแน่นไปครับถ้ามีเม็ดใหญ่ก็ไม่จำเป็นนะครับตัวนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเราปลูกกันครับ เนี่ยครับดินเราก็ผสมเข้าให้เข้ากันนะครับเราเดี๋ยวปลูกกันครับ บางคนก็ใช้อิฐมอนทุบก็ได้นะครับอิฐมอนนี่ก็ได้เหมือนกัน เรามีอะไรก็ใช้นั้นครับทำให้มัน ดินโป่งที่สุดนะครับ อย่าให้มันน้ำขังพวกนี้ไหม แล้วก็อย่าปลูกลึกนะครับให้มันอยู่ผิวๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราปลูกกันครับ ครับเรียบร้อยเข้ากันแล้วเราปลูกกันครับ นี่ครับต้นเสือภูเขานะครับ ก็ลองก้นด้วย หินก่อสร้างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวปลูกกันเลยครับ เอาดินที่เราผสมนะครับใส่ไป บางคนก็ปลูกด้วยเปลือกสนก็ได้นะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับ เพราะว่าในธรรมชาตินะครับก็มีเหมือนดินแข็งๆครับ เหมือนดินเหนียวนะครับ เดี๋ยวจะปลูกมี3ต้นนะครับกระถางละต้นไปเลย ไม่ต้องลึกมากนะครับพวกนี้ ได้1ต้นแล้วครับ ทำไงก็ได้ครับให้ ดินที่ปลูกนี่โป่งๆนะครับน้ำ รดน้ำก็แห้งเลย เรียบร้อยครับ1ต้น แล้วเดี๋ยวก็ รดน้ำยาเร่งรากซะหน่อยนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ แล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ว่าการเจริญเติบโตเป็นยังไงนะครับ ว่าจะรอดไหม หรือโตแล้วจะเป็นยังไง ดอกเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ แต่จะออกดอกต้องนานพอสมควรนะครับนะครับ ครับเรียบร้อยครับ แล้วจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆครับ เสือภูเขานะครับต้นนี้ นี่ครับ ต้นเสือภูเขาครับ ปลูกมา 17 วันครับ ก็ปกติดีนะครับ ต้นนี้ก็ผมลองทำแบบมีใส่ถุงอบกับไม่ถุงอบก็ไม่แตกต่างกันครับ ก็ใบก็ไม่เหี่ยวอะไรนะครับ ต้นนี้ไม่ได้ใส่ถุงอบนะครับ ปกติเลยครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ สองต้นนี้ครับ ที่ใส่ถุงอบกับไม่ใส่ถุงอบนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ แล้วผมจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ต้นเสือภูเขาครับ ต้นนี้ปลูกมา1 เดือน 28 วันนะครับ ก็รดน้ำวันละครั้งนะครับ ถ้าต้นไหนที่แบบว่าช่วงไหนนะครับ ที่ฝนตกติดต่อกันนะครับ ผมเคยเจอติดตกต่อกัน 10 วันนะครับ 10 วันติดเลย ก็คือต้นนั้นคือไม่รดน้ำเลยนะครับ แล้วก็ค่อยดู แล้วก็รดไตรโคเดอร์มาซะหน่อยนะครับ เพื่อป้องกันมันเน่ามันอะไรนะครับ ถ้าใครปลูกที่มีหลังคาคลุมเนี่ยก็ควบคุมน้ำดีๆ ก็อยู่รอดปลอดภัยนะครับ ครับจะอัปเดตดูเรื่อยๆนะครับ นี่ครับ ต้นเสือภูเขาครับ ต้นนี้คืออยู่ดีก็ใบร่วงหมด อาจจะฝนตกเยอะครับ แล้วก็ใบร่วงหมดเลยครับ แล้วก็ผมก็เลี้ยงต่อไปลดไตรโคโนมาหน่อยครับ นี่ครับ แล้วก็แตกหน่อมาต้นนี้ กับเล็กๆเนี่ยครับ มีต้นนะครับ อีกต้นก็ใบร่วงหมดเลยนะครับ อย่าเพิ่งไปทิ้งนะครับ ก็สามารถเลี้ยงต่อได้นะครับ นี่ครับ อีกต้นหนึ่งครับ ใบก็ร่วงหมดเลย แล้วก็นี่ครับ มีหน่อแตกมาละ 2 หน่อ นี่ครับ อาจจะนี่ครับ ก็นี้ถ้าใบร่วงหมดก็เลี้ยงต่อไปนะครับ ลดไตรโคเดอร์มาซะหน่อย และยากันราอะไรก็ได้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมันก็จะแตกหน่อมาเนี่ยครับ ครับ เราจะอัปเดตดูเรื่อยๆครับ นี่ครับ ต้นเสือภูเขาครับ ตัวนี้ปลูกมา 3 เดือนกับ 1 วันนะครับ ก็ยังอยู่ปกติดีครับ มีแตกใบใหม่มาครับ ใบนี้กับใบนี้ใหม่อีกใบนะครับ ก็รดน้ำวันละครั้งครับ อยู่แสงลำไร อันนี้ผมไว้ใต้ต้นไม้นะครับ ถ้าไว้ใต้ต้นไม้ก็คืออาจจะมีน้ำหยดจากใบต้นไม้มาครับ ใบไม้มาแล้วก็ทำให้ดินกระจายออกนะครับ ก็พยายามหาดินมาใส่เพิ่มมั่งนะครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวรากจะลอยนะครับ ก็ดูแลอย่างเงี้ยครับ ก็ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับไอ้ต้นที่ใบร่วงหมดนะครับ ที่แตกยอดมาเนี่ยครับ ก็ โตมาระดับหนึ่งครับก็นี่ผ่านมา จากวันนั้นนะครับ ที่ถ่ายดูก็1 เดือนกับ2 วันนะครับ ต้นนี้ก็มีใบใหม่แล้วนี่ก็มีใบ2 ใบแล้วนะครับ ก็ถือว่า รอดแล้วนะครับต้นนี้ ครับ ใครชอบปลูกต้นไม้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ